สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มสยองกินบุฟเฟ่เพียง15นาทีเจอแขกไม่ได้รับเชิญนอนหงายท้องบนเนื้อ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจอย่างมากเมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวสุดสะพรึงหลังได้ไปทานบุฟเฟ่ปิ้งย่างเพียง15นาทีก่อนเจอแขกไม่ได้รับเชิญนอนหงายท้องบนเนื้อแถมเห็นสิ่งที่ร้านชดเชยยิ่งอึ้งโดยผู้โพสต์ได้ออกมาแชร์ภาพชวนสยองหลังได้กินเนื้อย่างบุฟเฟ่ก่อนเจอแมลงสาบนอนหงายอยู่บนเนื้อเลยตัดสินใจโพสต์ถามชาวเน็ตปรึกษาว่าเจอแบบนี้ควรทำอย่างไรและพูดถึงสิ่งที่ร้านชดเชยระบุว่าเจอขนาดนี้เอายังไงดีเคลียร์ออกแล้วกินต่อเช็คบิลจ่ายเงินแล้วเดินออกจากร้านเพิ่งนั่งได้15นาทีเรียกผู้จัดการมาขอกินฟรีแต่สุดท้ายคือร้านลดให้ 10% ซึ่ง 10% ที่ว่ายังน้อยกว่า service charge 10% ที่เรียกเก็บอีกทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักซึ่งหลายคนก็เข้ามาแชร์เรื่องราวว่าเคยเจออะไรลักษณะแบบนี้มาเหมือนกันบางก็ให้คำแนะนำว่าควรทำอย่างไรขณะเดียวกันหลายคนก็อดอึ้งไม่ได้กับการชดเชยของทางร้านที่ลดให้ 10% แต่ก็เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเพราะลดน้อยกว่าค่า service charge ที่ต้องจ่ายไปอีกท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ